สวัสดียายสวยตะข่ายดักทองค่ะ วันนี้ยายสวยจะมาพูดถึงคลิปที่ 6 นะคะ การคำนวณกำไรและขาดทุนนั่นเองทำไมทุกคนจะต้องคำนวณกำไรและขาดทุนนะคะ ในเทคนิคยายสวย ก่อนออกออเดอร์ยายสวยจะให้ทุกคนกำหนดว่าตัวเองจะทำกำไรเท่าไหร่ในวันนี้ แล้วก็จะขาดทุนเท่าไหร่นะคะ สูตรมีอยู่ว่านะคะจำนวนหลอดคูณด้วยขนาดของ pip นะคะ คูณด้วยส่วนต่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือจะผลเป็นผลลัพธ์ของกำไรแล้วก็ขาดทุนนะคะ สมมุติว่าเราซื้อในราคา 1,870 นะคะ ราคาเปลี่ยนแปลงไป 5 เหรียญ ก็ราคาจะอยู่ที่ 1,875 นะคะ ก็เรามาดูกันว่าเราจะคำนวณยังไงนะคะ สมมุติว่าเราออกหลอดที่ 0.01 นะคะ ก็จะเท่ากับ 0.01 คูณด้วย 100 คูณด้วยเปลี่ยนแปลงไป 5 เหรียญ นั่นหมายถึงว่าเราได้กำไร 5 เหรียญ US ดอลลาร์นั่นเองนะคะ หากเราออกหลอดที่ 0.1 คูณด้วย 100 คูณด้วย 5 เราก็จะมีกำไรที่ 50 เหรียญนะคะ หรือ 1,500 บาทนั่นเองนะคะ หรือถ้าเรามีทุนอยู่ 10,000 เหรียญ เราออกหลอดที่ 1 หลอดนะคะ คูณด้วย 100 คูณด้วย 5 เราก็จะมีกำไรอยู่ 500 เหรียญนั่นเอง ก็หมายถึงว่าถ้าใส่หลอดน้อยก็ได้กำไรน้อย ใส่หลอดเยอะก็ได้กำไรเยอะ ในทางตรงข้ามกันก็เช่นกันนะคะ ถ้าใส่หลอดน้อยก็ขาดทุนน้อย ถ้าใส่หลอดเยอะก็ขาดทุนเยอะนะคะ ตรงนี้มีความสำคัญนะคะ ทุกคนจะต้องคำนวณกำไรขาดทุนเป็นนะคะ เพื่อที่จะกำหนดขาดทุนกำไรก่อนออกออเดอร์นั่นเองนะคะ สั้นๆยายสวยฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ